ทุกท่านครับ ช่วงนี้นะผมสังเกตนะผมตามไปดูช่องต่างๆผมสังเกตว่าแขกหน้าเดิมๆกำลังจะกลับมาแขกหน้าเดิมๆกำลังจะกลับมาเพราะมันเกิดเหตุประทะกันคารมกันระหว่างช่องข่าวใหญ่กับลุงพลตอนนั้นที่มีปัญหาเรื่องคลิปอะไรก็ไม่รู้สังเกตไหมครับแขกหน้าเก่าๆจะมาแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะครับไม่ว่าคนที่ไม่ว่าคนที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดไม่ว่าจะเป็นคนที่ขึ้นต้นด้วยตอตอทุกอย่างไม่ว่าจะเอ่อมีอะไรก็ตามมันจะเป็นแขกเก่าๆกำลังจะกลับมาและวันนี้ก็มีข่าวกระทบกระทั่งไปถึงยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งที่เป็นผู้หญิงโดยไปกล่าวหาว่าเขาเป็นสิบแปดมงกุฎผมได้ยินว่าน้องเขาเนี่ยน่าจะนะครับวันนี้น้องเขาน่าจะดำเนินคดีนะผมได้ยินอย่างนี้นะนะครับเพราะฉะนั้นแขกหน้าเดิมแขกที่ไม่ได้รับเชิญที่เคยมีปัญหาเริ่มทยอยกลับมานะครับเริ่มมีคอนเทนต์ของพวกเขากลับขึ้นมานะครับหนึ่งส่วนอาจจะมีอ่าหนึ่งส่วนอาจจะมีใบสั่งนะครับหนึ่งส่วนอาจจะมีใบสั่งหรืออาจจะมีโอกาสที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับโอกาสที่ทำให้เขาเนี่ยได้มีคอนเทนต์ในการดำเนินดำเนินงานนะครับกลับมาก็ไม่รับใจดำค่ะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านครับ เอฟ ซี ทุกคนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับมีการกุข่าวมีการถล่มตั้งแต่วันที่เกิดเหตุที่อ่าที่เพชรบุรีวันนั้นนะครับมันเหมือนกับเป็นตัวเขาเรียกขับเคลื่อนนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับซึ่งทำให้เกิดความวุ่นวายที่บ้านกกอกมันจะเกิดมาตรการการยั่วยุมันจะเกิดมาตรการการยั่วยุเพราะลุงพลใกล้จะขึ้นศาลเพราะจะมีเพราะใกล้จะถึงวันที่มีการถอนทนายยื่นคำร้องขอถอนทนายถ้าหากลุงพลดูคลิปนี้อยู่หรือมีคนดูคลิปนี้อยู่ก็ให้พยายามตั้งการ์ดสูงๆถ้าไม่จำเป็นช่วงนี้ลุงพลอย่าเพิ่งพูดอะไรนะครับถ้าไม่จำเป็นช่วงนี้นั่นไงเห็นไหมครับปลาหมึกเริ่มกลับมาปั่นป่วนเห็นไหมครับมันอาจจะมีใบสั่งบางอย่างอาจจะมีใบสั่งแต่อาจจะไม่มีก็ได้ นะครับอาจจะเป็นการสร้างคอนเทนต์ก็ได้อาจจะเป็นการยั่วยุก็ได้ นะครับวันนี้ก็เลย อยากให้ลุงพลกับป้าแตนพยายาม สงบ ตั้งการ์ดสูงสูง นะฮะตั้งการ์ดสูงสูง เพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้า นะครับ ตอนนี้มันเหมือนกับมันการมีการตีรอบข้างเหมือนเดิมยั่วยุ อย่าลืมนะครับเงื่อนไขการถอนประกันตัวมันยังอยู่ อ่าไม่ใช่เงื่อนไขการถอนเงื่อนไขการประกันตัวยังอยู่ นะครับถ้าหากเราไปกระทำการใดๆเป็นการ รบกวนพยานหรือมีการข่มขู่พยานหรือมีการพูดจาอะไรในลักษณะที่ อาจจะทำให้พยานเนี่ย รู้สึกกลัวเนี่ยโอกาสที่จะมีการยื่นคำร้องขอถอนประกันก็อาจจะมี แต่เท่าที่ดูตอนนี้ลุงพลไม่ได้ทำผิดอะไร นะครับเท่าที่ดูตอนนี้ที่ติดตามไปดูช่องมนโอม ไปตามดูชีวิตที่เขาดำเนินทุกวันไม่ได้กระทำความผิดอะไร นะครับแขกรับเชิญมันมาครับตอนนี้มันมาแปลกๆหลังจากที่หายไปหลายเดือน นะครับวันนี้แขกรับเชิญเก่าๆที่ไม่เคยเห็นหน้ามานานวันนี้เริ่มทยอยโผล่หน้าขึ้นมานะครับเริ่มทยอยโผล่หน้าขึ้นมาจริงๆนะครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นห่วงสักนิดหนึ่ง นะฮะ อย่าตกเป็นเหยื่อในการยั่วยุ วันนี้น้องยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งผู้หญิงก็คือน้องเอ็มเดอร์ นะครับ อ่ากลายเป็นพิษบู นะครับก็เขากำลังส่งสัญญาณมาว่า ฉันน่ะไม่ได้คนน่ารักอย่างที่เธอคิดนะ ฉันไม่ใช่เป็นหมาพุดเดิ้ล ที่เธอคิดว่ามันน่ารักไม่มีพิษมีภัย ใครมาทำร้ายฉันหรือมาตำหนิฉันฉันจะฉันจะแปลงร่างทันทีเลยนะ นะครับฉันจะแปลงร่างเป็นพิษบู ซึ่งตรงนี้มันเหมือนกับคำเตือน นะครับอย่างไรก็ตามนะครับสื่อใหญ่ นะครับสื่อใหญ่เขาก็ เขาก็มี กำลังในการนำเสนอข่าวที่กว้างขวาง นะครับเพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นอย่าไปปะทะ นะครับขนาด เขาเอาข่าวอะไรเนาะ เฮียเด บางช่อง เอาข่าวเฮียเดไปบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลหรือเป็นยูทูบเบอร์บ้านกกอกเนี่ยยังคลาดเคลื่อนเลย นะครับยังคลาดเคลื่อนเลยนะครับทุกท่าน นะครับ การที่ผู้สื่อข่าวพูดจาลักษณะอย่างนั้นผมมองว่าจริยธรรมมันอาจจะมีปัญหา คือการกล่าวอาฆาตมาตร้ายออกสื่อตรงนี้มันทำให้ จริยธรรมของสื่อมันเห็นว่ามันเป็นการใช้อารมณ์ นะครับจริงๆแล้วสื่อต้องเก็บความรู้สึกบางอย่างเอาไว้แล้วก็ เขาเรียกอะไรไม่ควร เอ่อออกอากาศแบบนั้น แต่เอาละคนมันมีความรู้สึกนะฮะทุกท่าน นักข่าวเขาก็เป็นคน เขามีความรู้สึก นะครับเมื่อไปเปรียบเปยเขาเขาก็มีความรู้สึกเขาเปรียบเปยกลับ ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกับคำเตือนมากกว่า นะครับเหมือนคำเตือนว่าให้ระวัง นะครับให้ระวังนะครับ แขกที่ไม่ได้รับเชิญเริ่มทยอยหน้าเริ่มทยอยดาหน้าเข้ามาทีละคนสองคน หลังจากที่เกิดเหตุวันที่ ที่เกิดเหตุที่เพชรบุรี อ่าเห็นไหมครับพี่ธินกรมองออกเป็นผมคล้ายๆบางอย่าง คือมันเหมือนกับมันเหมือนกับมันนัดกันมาหรือเปล่าหรืออะไรทั้งนองนี้ เหมือนกับคล้ายๆว่าตอนนี้ใกล้จะขึ้นศาลแล้ว หรือใกล้จะมีอะไรแล้วก็ เริ่มเริ่มมานะครับ ถ้าหากลุงพลป้าแตนไม่ประมาท พยายามนะครับจำคำพูดของผมเอาไว้คือถ้ามีเรื่องส่วนตัว ไม่ต้องคุยต่อหน้ายูทูบเบอร์ไม่ต้องคุยต่อหน้าแอดมินในบ้าน ควรจะจูงแขนกันไปคุยส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นใคร นะครับเพราะหน้าต่างมีหูประตูมีรู หรือว่าหน้าต่างมีรูประตูมีหูก็ไม่รู้ นะครับ แค่คลิปเสียงนิดเดียวเล็ดลอดไปไปมีการแปลงสารแล้ว อ่านั่นนะครับ นั่นนะครับ มันเป็นซะอย่างเงี้ยฝั่งเรามันเป็นซะอย่างเงี้ยนะครับเปรียบเปยเฉยๆว่า มันเล็ดลอดได้ ทุกอย่างมันเล็ดลอดได้ เพราะฉะนั้นลุงพลจะต้องไม่ไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองกกอกไม่เคยหลับไหลคำพูดนี้ผมพูดผิดที่ไหนล่ะครับกกอกไม่เคยหลับไหล ครับวันนั้นที่เกิดเหตุที่เพชรบุรีมีการขนาดเจ้าตัวเขายืนยันว่าผมไม่ใช่ ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ของลุงพลผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์กกอก เขาเป็นยูทูบเบอร์อิสระข่าวยังออกไปตีแบบนั้นได้ ทุกท่านลองคิดดูก็แล้วกันข่าวยังเอาไปตีอย่างนั้นได้ นะฮะ ข่าวก็คือข่าวนะครับ นะครับข้อมูลต่างๆที่มีการพูดออกมาเป็นข้อมูลดิบ นะครับเป็นข้อมูลดิบมีอะไรเขาก็พูดไป นะฮะลุงไม่ค่อยฟังใครเตือน ท่านทนายโปรไป โทรไปเตือนเป็นการส่วนตัว ไม่ไม่ต้องโทรนะครับผมเชื่อว่าเขาดูอยู่ คือ จรรยาบรรณนักข่าวเนี่ยมันมีหลักเกณฑ์ของมันอยู่ แต่ส่วนใหญ่แล้วการปฏิบัติมันก็จะไม่ค่อยเต็มร้อย ต้องวางตนเป็นกลางเสนอข่าวโดยเที่ยงธรรมเสนอข่าวทุกๆด้าน ส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ เสนอข่าวด้านเดียว นะครับ ผมมีความรู้สึกว่า วันนี้เหมือนกับบรรยากาศบ้านกกอกเนี่ย มัน เอ่อมัน มันเรียกอะไรมันราบเรียบผิดปกติ นะครับนะมันมันเหมือนกับมันมันน้ำมันนิ่งเกินเหตุ นะครับ เห็นไหมครับทุกอย่างมันก็เป็นไปตามกรรม นะครับทุกอย่างเป็นไปตามกรรม เขาแจ้งเราเราแจ้งเขาเขาแจ้งเราเราแจ้งเขา นะครับ มีคดีติดตัวกันไปทั่วไปหมด นะครับนะฮะ ทุกท่านครับ วันนี้เห็นเห็นบอกว่าเอ็มเดอร์เขาบอกว่าเขาอาจจะไปแจ้งความนะครับ ผมตรวจหลักฐานแล้วนะครับน่าจะเพียงพอเอาผิด นะครับเห็นมีโทรมาปรึกษาว่าถ้ามีการทำอย่างนั้นทำอย่างนี้มันผิดไหมผมก็บอกว่าผิด นะครับ วันนี้อาจจะมีการแจ้งความนะครับผมได้ยินอย่างนั้นนะ และผมอยากจะวิงวอนนะครับวิงวอนไปยัง ทุกๆฝ่ายไม่ว่าใครจะเรียกว่าตัวเองเป็นฝ่ายวงแหวนรอบนอก ไม่ว่าใครจะเรียกว่าตัวเองเป็นฝ่ายลุงพลอ่า ยูทูบ ลุงพล ไม่ว่าใครจะเรียกว่าเป็นฝ่ายนอกวงแหวนหรือไม่วงแหวนก็ตามนะครับ ขอให้ อภัยกันแล้วรักกันสามัคคีกัน นะครับวันนี้อยากให้ทุกฝ่ายสามัคคีกัน